สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina เหมือนเดิม <coughs> คลิปนี้อยู่บ้านคนเดียว คุณชายไปวิ่งแล้วนะ คุณชายไปออกกำลังกายแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นจ้ะ แล้ววันนี้แพทก็จะทำกับข้าวให้คุณชาย นั่งคิดอยู่ก็เลยนึกได้ จะพาทุกคนไปเดินตลาดหนองไผ่ล้อม หรือก็ตลาดแถวบ้านแพรนี่แหละจ้ะ ตลาดอยู่หน้าบ้าน ทางเข้าบ้านแพรนี่แหละ ตลาดหนองไผ่ล้อมเนาะ ไปคิดเมนู เพราะว่านางจะไม่กินข้าวเย็น แพรก็เลยคิดเมนูลดน้ำหนักให้นาง ฟีลแบบเอาอกเอาใจอะไรแบบนี้เนาะ แบบดูแลนิดนึง เขาก็ดูแลเรา เราก็ดูแลเขาเป็นธรรมดา อันนี้แพรก็เลยคิดว่าแพรจะทำ ไปซื้อเห็ดมานึ่ง จะให้นึ่งกินนึ่งเห็ด แล้วก็มีผักหวานนะ ลวก แล้วก็มีไข่ต้มให้นาง ซึ่งอาจจะเป็นแบบเมนูธรรมดาธรรมดา แต่ทุกคนรอดูหน้าตาว่ามันจะน่ากินขนาด อาจจะมีน้ำพริกนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวรอดู แต่ที่สำคัญคือแพรจะพาทุกคนไปเดินตลาดหนองไผ่ล้อม ตลาดหน้าหมู่บ้านแพร ที่แพรยังไม่เคยพาทุกคนไปเลย ไป ไปจ้ะ ไป ถึงแล้วจ้ะทุกคน ขับรถไม่ถึง 1 นาทีนะ นี่ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันจ้ะ นู่น ไป แต่เราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างในนะจ๊ะ นี่มันเรียกว่า โครงการสวัสดิการชุมชนหนองไผ่ล้อม หรือเขาทุกคนเรียกว่าตลาดหนองไผ่ล้อมนั่นแหละ ก็จะมีร้านประจำของแพรเนาะ ซึ่งตอนนี้แพรจะซื้อเห็ด แพรก็จะ ผักหวานแพรมีแล้ว หมู วันนี้กินผัก วันนี้มากินผัก ไม่กินหมู เอาจริงๆ ตลาดกว้างมากนะ นี่ เราจะหาเห็ด เราจะไปดูปลา ถ้ามีปลาเราก็จะซื้อปลาไปนึ่งให้นางด้วย จะดูเห็ดฟางร้านนี้ ฟางไม่มี กิน ก็จะมีโซนผลไม้ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นนะ ปลาก็เลยมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลย
เหลือปลานิลสองตัว
ทับทิมไม่มี
หมด
<laughs> จะได้กินดอก นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้านะทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นขายเสื้อผงเสื้อผ้าจ้ะตลาดกว้าง แต่ว่า ถ้ายังไม่เห็นของก็ไม่เห็นได้เลยนะฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาด เสื้อผ้า เห็ดก็ไม่มีสงสัยจะได้เปลี่ยนเมนู เป็นแค่เห็นปลาดุก ก็จะซื้อปลาดุกไปต้มหม้อปลาร้าให้นางดีไหม ไม่ได้ อันนี้ก็อยากได้
10 บาท
เอานี้ เดี๋ยว
อันไหน
ได้มาหนึ่งอย่าง
ไม่ใส่กระช่องนี้มันไม่
สองอย่าง อันนี้จะไป แกงใส่นี่ จะไปเดินดูก่อนทุกคน เอาปลาดุกกินเนาะ ปลาดุกไปต้มปลาร้าถ้าต้มปลาร้านางก็จะกินเขาเยอะ เดี๋ยว แล้วก็ขอเดินดู อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง ก็คือมีหนึ่งสองห้าล็อกต่อหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นสอง ตึกเหรอ ไปซื้อไข่ คนเยอะจ้ะ ซื้อไข่ก่อน โอนนะคะ ต้มไข่ได้วุ้นเส้น เอาปลาดุก ผลไม้ก็มีนะ เสร็จทุกคนว่าจะมาซื้อนิดเดียวได้เป็นพวงเป็นพุ่มเลยนะ <laughs> จักต่ออะไรต่ออะไรดา เมนูวันนี้สรุปว่าเรา <laughs> ทำหลายอย่างแต่จะทำไปให้คุณชายไปกินเขาตอนเช้าด้วยเนาะที่ทำงานนางเนาะ นั่นแหละเพราะว่าทำตอนเช้าไม่ทันไงเพราะว่านางรีบ นางออกไปทำงานแต่5-6 โมงเช้าอย่างเงี้ย แพทก็เลยต้องทำไปตั้งแต่ตอนกลางคืนถ้าแพททำนะ ก็เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกัน แต่ว่าเป็นคลิปหน้าแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูว่าแพทได้อะไรมาเนี่ยเยอะแยะเป็นพุ่มเป็นพวงเลยเนี่ยว่าจะมาซื้อสองสามอย่างจ้ะ ไปเดี๋ยวขับรถกลับบ้านก่อน มาจะถึงบ้านแล้วเรียบร้อยทุกคนมาดูว่าได้อะไรมาได้วันนี้ หมดไปเท่าไหร่เนี่ย หมูสับอันนี้40 บาท ก็จะเอามา ยัดไอ้นี่ แล้วก็วุ้นเส้นจ้ะ จะเอามา ต้มไว้นี่ จืดมะระจ้ะ อันนี้10 บาท เมนูนี้เป็น50 บาทนะ ปลาดุก25แต่อันนี้จะมาต้มหม้อปลาร้าให้คุณชายปลาร้าทรงเครื่องจ้ะ แล้วก็ได้ไข่มา35 บาท แตกไหมนี่ แล้วก็ได้พริก อันนี้เห็ด ถ้านางยังจะกินอยู่นะ ก็จะนึ่งให้นางจ้ะ แล้วก็ผักหอมนู่นนี่นั่น 2 3 4 5 6 100 120 150 190 บาท มื้อได้สามอย่างนะทำได้สามอย่างนะ ยากแล้วก็มาเตรียมกันจ้ะทุกคน อันดับแรกที่เราของนี่มัน จะต้องแช่ไว้ก่อนนะ อันนี้เราก็จะล้างจ้ะ ล้างแล้วก็จะแช่เกลือไว้ก่อน แล้วถึงจะไปลวกนะเพราะว่า อันนี้เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วทุกคน ปลาก็ ร่าง พริกกระเทียม พริกไทย พริกไทยป่นขนาดนี้แต่ก็ใส่พริกนี่แต่ต้องไปซื้อพริกไทยเม็ด อันนี้คือเห็ดนางฟ้า 20 บาท นี่แหละตลาดหนองไผ่ล้อมของเยอะเราก็ไม่ค่อยนี่ ของก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ราคาก็ถือว่าโอเคจ้ะ เดี๋ยว คลิปหน้าแพทจะมาทำกับข้าวให้ทุกคนดูคลิปนี้ก็นี่แหละจ้ะได้มาในราคา190 บาทเดี๋ยวแพทต้องไปหาพริกไทยป่นก่อน เพราะว่าพริกไทยป่นไปไหนจะหมด เมืองไทยมีทุกอย่างจ้ะ ขอให้มีตังค์ซื้อ ขอให้จะมีเงินซื้อ แป๊บหนึ่งปลาเกลือ เสร็จแล้วเลยเนี่ยนี่คือทั้งหมดที่ไปซื้อมาจากตลาดเนาะทุกคนวันนี้ซึ่ง ก็เป็นเมนูแบบ3 เมนูที่แพทจะทำวันนี้แล้วก็ซื้อไข่มาไว้ในตู้เย็นตลาดหนองไผ่ล้อมจ้ะใครอยู่ในเมืองอยากมาลองเดินก็มาลองเดินได้จ้ะเดี๋ยวขอไปทำอาหารให้คุณแฟนก่อนนะเดี๋ยวน่าจะกลับมาได้จ้ะ ยังไงคลิปก็ฝาก ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้แพรวานะจ้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะคอมเมนต์ได้แต่ให้ สร้างสรรค์เนาะเป็นกำลังใจกันจ้านั่นแหละคลิปนี้เดี๋ยวเพลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพามาทำอะไรค่อยมาว่ากันไปละจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ